ทางมาเลเซียมาแตะมือกันระหว่างสามประสานจึงเกิดเป็นที่มาของสามสามทั้งพุทธมุสลิมคาทอลิกจับมือว่าเราจะทำตรงนี้ให้เกิดเป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมิติใหม่ ซึ่งฟังแล้วน่าภูมิใจ ท่านวอรีหรือว่าทางผู้นำทางศาสนาอิสลามเนี่ยว่าพันกว่าปีแล้วที่เราไม่ได้แตะมือกับคาทอลิก
ครับ
วันนี้เป็นสิ่งใหม่ที่เราได้รับ และก็ดีใจเราจะรักษาตรงนี้ว่าอันนี้สิ่งที่มันยิ่งใหญ่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่จริงๆพี่น้องกัน ในเรื่องของตำนานประวัติศาสตร์และคือ
ใช่ฮะตัวศาสนาเองก็เถิดนะครับ
<laughs> ครับผมครับ ครับเป็นตรงนี้เลยที่ทำให้ผมภูมิใจว่า
แต่ว่าพี่น้องคู่นี้
ครับ
มุสลิมและคริสต์เนี่ยตีกันมาแปดร้อยปีในครูเสดนะครับ
ครับ ครับผม
คือศาสนาก็ศาสนาคนก็คนนะ
ครับ ครับครับ
มันต้องสาวกเนี่ยที่เป็นปัญหานะครับไม่ใช่ตัวศาสนา
ครับ ครับ ครับแต่นี้สะผมได้อย่างน้อยๆอย่างผมอาจจะเป็นตัวขับเคลื่อนตัวเล็กๆแต่ว่าทำให้เห็น
นะครับ
ผู้นำทั้งสองมือมาแตะมือกันมาอยู่ร่วมกันนี่เป็นสิ่งที่
คุณสุริยันนึก รู้สึกไหมว่าพุทธเนี่ยเป็นตัวกลางเจรจาระหว่างสอง
ครับครับ
สองผู้เบาะแว้ง
คงถูกต้องครับ
ซึ่งเบาะแว้งกันมาพันปี
พันกว่าปีครับ
นี่จะเป็นที่แรก
ครับ
ที่แรกในโลกครับ
ในโลก
ที่แรกในโลก
ครับผม
ที่เราจับมุสลิมกับคริสต์มาจับมือแตะมือกัน
ครับผม
Hey man give me five ได้
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
น่าภูมิใจนะ
ครับในสิ่งที่
แต่ไม่รู้ว่าแก้ปัญหาภาคใต้ได้ไหมเกี่ยวไหม
เอออันนั้นผมคิดว่าในลองต้องมองแบบ long term นั่นคือเบื้องต้นเราสามารถถ้าเอาเชิญแขกเข้าบ้านมาจับมือกันได้ก็ถือว่าถ้ามันสำคัญคือไม่จับกัน เพราะว่า ต่างคนก็ต่างมีวุฒิภาวะหรือศักดิ์ศรีที่มันแต่ว่าสำหรับวันนี้มันมีตัวเชื่อม
คือถ้าระดับบนนะฮะ
มีตัวเชื่อม ครับ
ผมจะเรียกไม่ถูกของทางคริสต์เขาจะเรียกอะไรนะตำแหน่ง
ก็เรียกคาร์ดินัลครับในพื้นที่นะเป็นสันตะปาปานะครับหรือว่าคาร์ดินัล
คาร์ดินัล โอเค ไม่ถึงขนาดนั้นมันคาร์ดินัลอ่ะอันนี้แต่ว่า
คาร์ดินัลคาร์ดินัล
ทางอิสลามเขาเรียก
ก็เขาเรียก
ตะโต
อ่า
อะไร
อ่า โต๊ะครู
โต๊ะครูถ้าระดับเนี้ย
ซึ่ง
สัมผัสมือกันแล้วมันรู้สึกไหมชาวบ้านรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเบาะแว้ง
โอ้ครับ โอ้โหครับผมบอกได้เลยว่าภาค โดยเฉพาะชาวมุสลิมภาคใต้เนี่ยเห็นแล้วเนี่ยเขาเกิดความ
นั่นคือฝั่งตรงข้ามจะชักจูงออกไปลำบากขึ้น
ครับ
นะครับ
ครับ
จริงๆหรือเปล่าเนี่ยหรือทฤษฎี
จริง เรื่องจริงครับ
ทฤษฎีหรือว่าปฏิบัติแล้วเป็นจริง
ปฏิบัติและเป็นจริง
ไม่ใช่ฮะคนที่ถูกชักจูงไปนะมีค่าจ้างด้วยไม่ใช่เหรอ
ครับ มันก็มี
ถ้าเขาเห็นแก่อามิสสินจ้างตรงนี้ก็คง
มัน อ่ะมันก็มีมันก็มีว่าแต่ว่ามันเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมจะบอกว่าในขณะนี้มันมันมีอยู่สามมันมีอยู่สามพวกเหมือนกัน
อ่าเข้าใจฮะมันมีเข้มข้นเจือจางอะไร
ใช่ไหมมันมีหลายบางอย่างแต่
ฮะ พวกที่ไม่เข้มข้นที่ไม่รับจ้างก็จะอยู่ฝั่งเรา
เนี่ยฮะ ก็อยู่ฝั่งเรา
แต่พวกที่รับจ้างก็ช่วยไม่ได้
คนที่รับจ้างมันก็ยังขับมันก็ต้องเป็นไปตามมันค่อยๆน้ำนะฮะมันต้องค่อยเอาน้ำใสเข้าไปเรื่อยๆมันค่อยจางออกมา
อืม อืม
ถ้าผู้นำทางศาสนาไม่เห็นด้วย โต๊ะครูโต๊ะอิหม่ามอุสตาดต่างๆที่เขาบางคนที่เขาเห็นแล้วว่าสิ่งที่กำลังทำมันกำลังเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาก็พยายามพยายามที่จะและตอนนี้ทางการของเราก็
อืม
ให้ให้แยกออกมาให้ได้วันนี้ผมพยายามที่แยกให้เห็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องศาสนา
ครับ
เพราะสามศาสนานี่ผู้นำทั้งสามศาสนานี่ได้มาแตะมือกันนั่นคือสิ่งหนึ่ง ส่วนอันอื่นนะเราพอจับตรงนี้ได้แล้วเราจับทิศทางได้ถูกอันนั้นเราค่อยหาวิธีการที่จะต้อง แยกน้ำดีน้ำเสียออกมาอีกว่าอันไหนส่วนไหนที่มันยังเสียอันไหนควรรักษาอย่างเช่นที่ผมกำลังเอาเด็กที่กลุ่มหนึ่งที่เขากำลังกลุ่มเตาะเซดาะหรือว่ากลุ่มที่ติดยาเสพติดที่กำลังรับจ้างมันไม่มี
อืม
ครับมันต้องรับจ้างถูกไหมฮะวันนี้เราทำให้เขามีโอกาสแล้วก็สร้างงานโดยเฉพาะต้องขอบคุณทางหน่วยงานของปปสที่ให้โอกาสกับเด็กพวกนี้แล้วก็สร้างงานเสร็จก็ตั้งกองทุนขึ้นมาให้เด็กหา
คุณสุริยะทำงานแทนรัฐบาลด้วยนะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าทุกทุกอนูของงานนี่จะเป็นโดยเรานะฮะ
ผมผม ผมผมถือว่า ผมถือว่าผมทำงานทดแทนบุญคุณแผ่นดิน
ครับ
นะครับดังนั้นใครก็ได้ถ้าหากคิดว่าสิ่งที่ผมมีอยู่ในขณะนี้สามารถที่จะ ช่วยเหลือท่านได้นะครับผมยินดีไม่มีได้หมายก็ว่าผมไม่ได้มีเงื่อนไขนะไม่มีเงื่อนไขไม่ต้อง
อืม เป็นเป็นได้ไหมครับว่าหลังจากงานสำเร็จแล้วคุณสุริยะจะได้เป็นคุณหญิงเนี่ย
<laughs> คง
สักวัน
ผมอยากจะเป็นคนคนเดิมอยากจะเป็นคนเดิมที่แล้วผมแล้ว
ฮะ แต่สังคมควรจะ
ครับ
สำนึกและตอบแทนคุณงามความดีของคนเหล่านี้ที่ทำงานนะครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
อันนั้นขอให้เป็นไปตามแนวทางของ เราไม่รู้ข้างวันข้างหน้านะครับเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดแต่สำหรับผมเพียงแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าหนึ่งผมไม่ไม่เรื่องไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเพราะเราจะพูดถึงตรงนี้เท่านั้นเอง
เข้าใจ ถามคุณสุริยะงี้ครับพี่เข้าใจว่า คนพูดว่าการบรรจุพุทธศาสนาเข้าไปในรัฐธรรมนูญถ้าบรรจุเนี่ย จะยิ่งทำให้ตรงนี้ทำงานยากขึ้นเท็จจริงอย่างไร มันจะยิ่งแตกแยกหรือหรือมันไม่เกี่ยวกัน
ผมผมผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถ้าเราจะยึดย้อนนะฮะยึดย้อนไปก่อนเพราะว่าเราจะลืมว่าตั้งแต่
อ่ะเดี๋ยวคุณสุริยะเป็นมุสลิม
<laughs> พุทธครับไทยพุทธ
เหรอครับ
อ่าครับเป็นคนไทยพุทธ
เอ๊ะทำไมพี่ดูเป็นมุสลิมดูตรงไหน เอาเดี๋ยวอีสานนี่ไม่ใช่ใต้
อีสานครับผมอีสานเป็นไทยพุทธนะครับ
เนี่ยถ้าเกิดการบรรจุเข้าไปนะครับแล้วหลายคนก็พูดว่าถ้าบรรจุปั๊บเมื่อไหร่เนี่ยข้างข้างล่างข้างใต้จะยิ่งแรงขึ้นอะไรเนี่ยเกี่ยวไหม
ครับ มัน มันคือคือผมว่าการบรรจุเนี่ยถ้าเกิดฉีกรัฐธรรมนูญขึ้นมาอีกมันไม่ต้องสร้างขึ้นมาใหม่อีกรอบเลย
อืม
ถูกไหมฮะดังนั้นผมบอกว่าผมขอย้อนโทษทีก็ขอย้อนไปเมื่อสมัยที่ บาทหลวงเลอมองที่เข้ามาประเทศที่เขาเรียกว่าฟลองแอมฟลองเราเรียกฝรั่งฝรั่งที่เข้ามาพบพระนารายณ์เพื่อต้องการเอาศาสนาเข้ามาให้นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยโดยเฉพาะท่านพระนารายณ์ก็บอกว่าเออเหอะไม่เป็นไรท่านอยู่ของท่านเหอะไม่เป็นไรเราในขณะนี้ยังไม่พร้อมก็เหมือนกันแสดงว่านั่นคือการปฏิเสธด้วยวิธีการที่นิ่มนวล
ครับ
ดังนั้นก็อยู่กันมาทุกคนดังนั้นไม่เห็นผมพูดในฐานะที่คือถ้าหากไม่ถ้าต่อไปดีถ้าเกิดไม่มีการปฏิวัติรัฐประหารไม่มีการฉีกรัฐธรรมนูญผมว่าอาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดวันนี้ฉีกขึ้นมาอีกล่ะเราไม่ต้องบรรจุอะไรเข้าไปอีกใหม่เรื่อยๆเลยมันจะอันนี้อันนี้ทัศนะของเป็นเป็นการผมย้อนไปเท่านั้นดังนั้นอขอแสดงความคิดเห็นไว้เพียงว่าผมเอาอดีตมาทบทวนท่านเองดังนั้นจะออกความคิดเห็นอะไรมากนั้นก็คงให้ให้ให้ย้อนกลับไปดูว่า พระนารายณ์เราเคยปฏิเสธเรื่องที่จะรับศาสนาอื่นอยู่แล้ว ดังนั้นผมจึงชื่นชมในความคิดของ ท่าน พระพรหมวชิรญาณท่านอยากจะทำศาสนาไทย นั้นศาสนาไทยหมายความว่า พุทธก็ได้มุสลิมคาทอลิกมาอยู่ร่วมกันแล้วก็เป็นศูนย์ศาสนาไทยเหมือนกับเข้าไปใน ฟอนเดอร์หนึ่งแล้วก็มีทุกศาสนาอยู่รวมกันเห็นไหมศาสนาไทยแล้วนั้นเป็นไทย รวมกันอยู่ตรงนั้นพุทธก็ได้มุสลิมก็ได้แต่ว่าต้องเป็นจุดหนึ่ง
ศาสนาสากล
สากลครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผมดังนั้นทุกคนแยกแขนงออกไปอีกแต่ว่าก็อยู่ร่วมได้แต่ว่าต้องตั้งอันหนึ่งขึ้นมาศาสนาไทย
อ่า อืม
ไม่ใช่พุทธไม่ใช่มุสลิมไม่ใช่คาทอลิกหรือไม่ใช่ฮินดูหรือไม่ใช่พราหมณ์ผีสางนางไม้แต่ว่าพอเข้ามาร่วมกันอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้แต่ว่าศาสนาไทย
เข้าใจให้เป็นนโยบายซึ่งสามารถให้อยู่ร่วมกันได้ภายใต้อะไรอันหนึ่ง
อยู่ร่วมกันได้ครับ หนึ่งอันหนึ่งครับ
จะตั้งเป็นศาสนาใหม่ขึ้นมาก็ได้ความจริงศาสนาใหม่ก็ไม่ได้ใหม่อะไร
อ่าฮะครับ ไม่ได้ใหม่ครับแต่ว่ามีศูนย์รวมของศาสนาก็เป็นศาสนา
ก็คือการรวมของทุกศาสนานะครับก็คือเหมือนพระราโชบายของพระนารายณ์อยู่กึ่งๆนะครับคือว่าไม่ได้ปฏิเสธ
อ่าครับกลึงครับนะครับ ไม่ได้ปฏิเสธ
แต่ไม่ได้รับอย่างเต็มๆนะครับแต่ว่าคุณฟอลคอนหรือเจ้าพระยาวิเชยนก็รับ
ครับครับใช่
รับราชการมีตำแหน่งมีอะไรนะครับ
ครับมีเห็นไหม
โดยที่ก็ไม่สามารถที่จะ ชักจูงคนไทย
ครับจุงเห็นไหมนี่มันมันอยู่ที่นั้นอยู่จิตใจนั้นผมว่าเป็นสิ่งนี้
ให้เป็นคริสต์ได้ วิเทโสบาย
ครับครับ
นะครับนี่คือหน้าที่ของทูตสันติภาพ
ครับผม
นะครับซึ่ง
นั่นวิธีการที่กำลังนำเสนอ
คุยมาตั้งยาวเนี่ยพี่น่าจะถามว่าเริ่มยังไงถึงมาทำตรงนี้
ก็
เคยทำอะไรมาก่อนแล้วถูกขอร้องให้มาช่วยหรือว่า
อ๋อก็ ถ้าถามว่าเป็นอะไรมาก่อนเป็นจริงๆแล้วผมเป็นก็ เป็นนักเรียนอยู่ฝรั่งเศสเนาะแล้วก็ทำเป็นมัคคุเทศก์นะครับเป็นศิลปิน
ครับ อ่า ครับ
นะครับเป็นอาจารย์สอนพิเศษเรื่องทัวร์เป็นมัคคุเทศก์ด้วยนะฮะเรื่องทัวร์เรื่องอะไรต่างๆแต่แต่จนวันหนึ่งเกิด
ครับ
อ่าผมเคยโทษทีเนี่ยขออนุญาตเอ่ยชื่อว่าผมเคยอยู่กับทางครอบครัวทางท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์นะฮะที่อยู่ฝรั่งเศสก็เลยเกิด
ครับ
ซึมซับอุดมการณ์ที่ท่านทำมาในในอดีตนี่มันเป็นสิ่งที่อย่างคำว่ารูทอย่างนี้ทำให้คนไทยสามารถลุกมาต่อสู้กับ ญี่ปุ่นในขณะนั้นซึ่งสามารถทำให้นานาประเทศยอมรับว่าในที่สุดเราก็หลุดหลุดรอดพ้นจากการเป็นตกเป็น ใต้ภายใต้
อืม
สงครามหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะผมว่าตรงนี้ที่ทำให้เราเองมีความรู้สึกว่า เราจะต้องทำอะไรบางอย่างพอเกิดเหตุการณ์ภาคใต้ก็มีผู้ใหญ่เป็นหลานท่านเองนะฮะถามว่าถ้าเราจะแก้ไขปัญหาภาคใต้
อืม
ในมุมของศิลปิน
อืม
จะทำยังไง
อืม
ผมก็บอกผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าเช่นฟินแลนด์นี่เขาคืนสันติภาพให้ รัสเซียคืนให้นี่เพราะว่าเสียงเพลงเขียนเพลงจนเขา กำแพงเบอร์ลินที่พังลงนี่เพราะเสียงเพลงระหว่างคนวัยรุ่นทั้งสองคนที่ต้องการเห็นไหมฮะนั้นยกตัวอย่างให้ฟังท่านก็เห็นด้วยเออมันน่าจะเอาเสียงเพลงเข้ามา
อืมอืม อืม
เห็นไหมนี่คือที่มาของมัน พอรวมกันแล้วมีใครมั่งผมก็มีทั้งนั่งหามีทั้งกลุ่มหลายๆคนคุณ ตั๊กอรุณศักดิ์พวกนี้มารวมกันจะทำรวมความคิดกัน ก็เลยว่าถ้าเป็นงานอย่างนี้ต้องมีนกสันติภาพ แต่เผอิญว่าในช่วงนั้นเกิดเป็น ไข้หวัดนก ไม่ใช่ไข้หวัดนกก็เลยบอกว่าเอาเป็นนกกระดาษซะก็เลยเป็นที่มาหลังจากนั้นเราถึงได้ร่วมตัวกันเป็นกลุ่มดอกไม้นกกระดาษที่ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำงานตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมได้ลงไปตั้งแต่ซึนามิลงไป
ครับ จำได้
จำนะฮะหลังจากนั้นมัสกีดอลลอเห็นการโปรยนกอยากจะกลับบ้านคิดถึงว่าเอ๊ะใครคิดเรื่องนี้ถึงอยากจะในที่สุดก็สามารถติดตามกันที่ไปที่มาเบื้องลึกเป็นคนที่เริ่มโครงการคือเรานี่ที่มาของผม
นี่แหละครับ ซึ่งท่านผู้ชมไม่เคยทราบนะครับอาจจะมองว่าเออจากญี่ปุ่น มีตำนานที่ว่าเด็กเคยพับหรืออะไรก็แล้วแต่ในประเทศไทยนะครับที่พี่แมวอ้างว่าพี่แมวเป็นคนริเริ่มและคิดเนี่ยแท้จริงคือศิลปินกลุ่มนี้ครับซึ่งผมสนิทด้วยและผมยืนยันว่ากลุ่มนี้บางคนเริ่มคิดว่าจะพับนกแล้วรัฐบาลเห็นชอบก็คว้าไปแล้วก็เอาความดีความชอบไปเลยตอนนั้นนะครับแท้จริงผู้ที่ริเริ่มและ ปฏิบัติเป็นท่านแรกนั่งอยู่ตรงนี้ครับ กลุ่มกลุ่มนี้แหละมีใครต่อใครบ้างเนี่ยนะครับ
ครับหลายคนครับมีหลายคนที่ร่วมกัน
นะครับขอบคุณมากที่ร่วมรายการในวันนี้นะครับในฐานะทูตสันติภาพขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอันมีเกียรตินี้
ครับ
เป็นคุณงามความดีต่อแผ่นดินสืบไปไม่ว่าจะได้เป็นคุณหญิงหรือไม่
ครับ
นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมครับราตรีสวัสดิ์ครับ